เออมันกลับมาแต่ไต่แพร่ไงวะเอาเอาดีๆอย่าติงเด้อ
แต่มันลอยเลิกดิ
เออเห็นบอกมันกลับมา เร่งเร่งบอยเร่งอย่าอย่าอย่ายกปืนแนวนั้นเร่งเร่งไว้
แม่นแล้ว
เร่งไว้เร่งไว้ ตามแผนเก่ามันนี่แหละผมบอกแล้วมันมาแต่ไต่ตองแพ คันมันบ่ขึ้นเบื้องนี่มันจะขึ้นอยู่หลังหญ้าตัวเก่าเด้อบอยเด้อ หลังหญ้าตัวเก่าเด้อ คันเห็นปอดหนึ่งหันเจ้าเจ้าจ้างเป้าแล้วเพราะว่ามันมันมีสองตัวมันสิซ้อนกัน เราจะเก็บตัวที่สอง เก็บ ตัวแรกนี่บ่ทันแล้วล่ะเพราะว่ามันสิแนมบ่ทัน โอ้ยมึงอย่ามาโทษยามนี้เด้อ รอมาเป็นชั่วโมง
นี่เลย
บ่รับบ่ได้วะ
โหล หมอนัดจักโมง เออเออปลามันก็ลอยเข้ามานี่จักข้าวนึง ฮะ เพิ่นดันถ่าอยู่นี่ละ
บอยบอยขึ้นแล้วบอย
เด้อ
บ่ถือบ่ถือบ่ถือยิงคนละตัวบ่ถือเลย